จึงได้ต่อแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกรีกกำลังจะไปดูหนังค่ะซึ่งอยู่ๆเนี่ยก็สงสัยขึ้นมาว่ากว่าที่จะมีการฉายหนังเหมือนทุกวันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรเดี๋ยวกรีขออนุญาตไปหาข้อมูลแล้วมาเล่าทุกคนฟังกันนะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตไปดูหนังก่อนค่ะ ดูหนังจบแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวกรีกนะคะขออนุญาตกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปหาข้อมูลเดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ถ้าจะต้องเล่าที่มาของโรงหนังนะคะกรีกต้องพาทุกคนย้อนกลับไปในปีราวๆศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะยุคนี้ได้ถือกำเนิดนักประดิษฐ์ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของภาพยนตร์ไปตลอดกาลนั่นก็คือออกุสและหลุยสองพี่น้องจากตระกูลลูมิแอร์ค่ะ ซึ่งทั้งคู่นะคะได้ร่วมกันประดิษฐ์กล้องขึ้นมาตัวหนึ่งที่สามารถทั้งฉายแล้วก็ถ่ายภาพในตัวเดียวนั่นก็คือกล้องซิเนมาโตกราฟกล้องตัวนี้เนี่ยได้ถูกดัดแปลงนะคะจากกล้องดั้งเดิมที่มีชื่อว่า
คิเนโตสโคป
ซึ่งกล้องแบบดั้งเดิมเนี่ยก็สามารถดูภาพเคลื่อนไหวได้นะทุกคนแต่ว่าจะเป็นการดูที่แบบต้องไปนั่งส่องทีละคนอะไม่สามารถฉายภาพแบบดูพร้อมกันได้เมื่อการประดิษฐ์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะคะออกุสและหลุยส์ลูมิแอร์เนี่ยได้ทำการฉายภาพยนตร์และเก็บค่าเข้าชมครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ณ กรุงปารีสโดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่ฉายนะคะมีชื่อว่า La Sortie de la
Arrival of a train at La Ciotat.
แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าในยุคนั้นมีหลายคนในสังคมบอกว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมไร้อนาคตค่ะแต่เราก็เข้าใจได้นะทุกคนเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคนั้นนะคะภาพยนตร์ถือว่าเป็นสิ่งใหม่มากๆดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยที่จะมีคนเห็นด้วยและมีคนไม่เห็นด้วย แต่ผลตอบรับของภาพยนตร์นะคะกลับดีสวนทางกับคำดูถูกค่ะเพราะว่าตั้งแต่ฉายหนังเรื่องแรกไปเนี่ยว่ากันว่า จอหนังไม่เคยดับแสงภาพไม่เคยหยุดเคลื่อนไหวช่องใครตั๋วไม่เคยเหงาเพราะไม่ว่าทุกที่ของโลกเนี่ยก็จะมีการฉายหนังอยู่ตลอดทุกวินาทีถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็เป็นมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จยังไงนะคะวงการภาพยนตร์เนี่ยก็ได้พบเจอกับวิกฤตอยู่หลายครั้งเช่นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะที่สภาพเศรษฐกิจเนี่ยย่ำแย่มากๆทำให้คนนะคะไม่นิยมการไปดูหนังในโรงแต่ทุกครั้งที่เจอวิกฤตนะคะโรงภาพยนตร์ก็จะรอดกลับมาได้และหลังจากวิกฤตเนี่ยทุกคนเชื่อไหมว่ามีคนเข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์นะมากขึ้นกว่าเดิมซะอีกเรียกได้ว่าแบบแข็งแกร่งจากการเจอวิกฤต พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตเออนั่นแหละนั่นแหละค่ะทุกคนแต่ไม่ใช่กับวิกฤตล่าสุดอย่างโควิด สิบเก้า แล้วการมาของแอปสตรีมมิ่งต่างๆค่ะที่ทำให้คนในปัจจุบันเนี่ยนิยมดู หนังดูซีรีส์บนมือถือมากกว่าที่จะเข้าไปในโรงภาพยนตร์ค่ะ แต่ว่าส่วนตัวกรีกนะกรีกว่าดูหนังที่ไหนก็ไม่ฟินเท่าโรงภาพยนตร์จริงๆนะทุกคน แบบมันได้อรรถรสมันได้แสงสีเสียงภาพที่มันถูกต้องอะซึ่งก็นั่นแหละทุกคนเราก็ต้องมารอดูกันค่ะว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยวงการภาพยนตร์โรงหนังเนี่ยจะสามารถพ้นวิกฤตไปได้ แล้วจะกลับมาพังงาดขึ้นอีกครั้งได้หรือเปล่า หลังจากดูมาจนจบแล้วค่ะกรีกอยากจะถามทุกคนค่ะว่าทุกคนเนี่ยชอบดูหนังในแอปสตรีมมิ่งหรือว่าโรงหนังมากกว่ากัน ยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ